อุ้ยใส่ไป น้ำแห้งเลย
ผักผ่าหลังนะครับผ่าหลังผ่าหลัง เชฟกระทะทอง เชฟกระทะทองนะครับมันต้มยำกุ้งครับ
ไม่รู้จัก
ขาดพริกเผาครับ
อุ้ยใส่ไปมีแต่น้ำโอ้ยบ้าละน้ำอย่างนี้
น้ำข้นนะครับ พริกเผาไม่มีไม่ต้องใส่
น้ำจะแห้งหมดแล้ว
เอาผักลงไปข้างล่าง
น้ำแห้งเลย
ผักลงไปข้างล่างนะ ต้มยำกุ้งเชฟกระทะทอง น้ำข้นแบบไม่ต้องมีพริกเผาไม่ต้องใส่นม ใส่ความหวานจากตัวกุ้งออกมานะ ก็เลย เชฟกระทะทองวันนี้ก็ เปิด สูตรต้มยำกุ้งกระทะทอง พริกตำเอานะครับพริกขี้หนู พริกขี้หนู